สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับอ้น Vlog EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ วันนี้เรามาทัวร์ที่เขาค้อกันครับผม ตอนนี้อยู่ที่กังหันลมนะครับ เราเช่า ATV มา แล้วก็มาขับแข่งกันนะครับ ขับเป็นยัง
ขับไปแล้ว
ใช่เปล่า
ใช่
ออกไหมออกไม่เป็นเลย
เนี่ยขับไปดู
นี่ครับตอนนี้เราก็มาเดินชุ่มเอ้ยชุ่ม
จุ๊
<laughs> อ้อน
เราจะไปป้ากัน
เอ้าร่มบัง
พี่ลุยเลยพี่ลุย ร้อน
นอนแข่งกันเปล่า
อะไรขับยังขับไม่ได้เลย
เอาแข่งกันเปล่า <laughs>
แล้วก็ขับไปสุดป่าเลยไม่ได้
ไปเจอกันตอนขับ ATV กันเลยดีกว่า
ได้อยู่นะ
โอ้โหยิ้ม
ตาเดียวทั้งคืน
<laughs> นี่ <laughs> ได้เวลาลุย ประมาณ1 กิโลครับทุกคน เราจะไปซิ่งกันในนี้นะครับ1 กิโล วัน1 กิโล1 กิโล
ไปเร็วเราไปจะไปไดโนเสาร์กันเร็ว
ดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไดโนเสาร์ที่เขาค้อนะครับ น่าจะเป็นชื่ออะไรไม่รู้ ชื่ออะไรไม่รู้ ตอนนี้เรากำลังสแกนเข้า โอ้ my god
น้องนี่ ถ้าออกมาตัวใครตัวมันเลยนะ
มันเป็นของปลอม
เอาเหรอ
ไปทางไหนก่อนวนไปทางไหน
เอาน้องอาไปลองไป
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เอามือแย่เลย มือแย่ปากเลย ของปลอมอ่ะ เอาไปทางไหน
โอ้
กลัวทำไมล่ะลูก ไม่กลัวหรอก
เนี่ยพี่บอลยังไปเลยดูดิ
แล้วไหนบอกแม่เองก็เป็นของปลอมไม่ใช่เหรอ
กลัวทำไม
แม่คะพ่อคะตรงนู้นด้วย
อะ ไปยืนตรงนู้นสิใกล้ๆอ่ะแม่จะถ่ายรูป
เฮ้ย กลัวซะแล้ว
ตรงนู้นด้วย
อ่ะป่าพ่ออ่ะป่า
เย้ สวยมากทุกคน ไม่ต้องไปภูลมโลแล้ว ครั้งที่แล้วไปภูลมโลเขตแล้วมีดอกไม้สีชมพู นี่ก็มี นึกว่าอยู่ญี่ปุ่น มีทองด้วย
ตัวใครตัวมันเลยนะ ออกมานี่ตัวใครตัวมันเลยนะ
เร็วเร็วมามามา
เอาแล้วหนีทำไมอ่ะ
มา
ของปลอมแล้วหนีทำไมอ่ะอ้าวมันตายแล้ว อ้าว
นี่ไงเซ็นเซอร์มันอยู่นี่
มันหมดไง
เฮ้ย
อ้าวเดินเดิน
เรา
มันหลับตาไว้ แม่ครับแต่มันหลับตาไว้มองไม่เห็น
ยอดเหรียญในเขายังนะ
ยังก็หยอด
มันร้องใหญ่เลยเนาะ เอาหมวกลูกก็ไม่เอามา
ครับเรากำลังจะเข้าไปที่เขาวงกตนะครับผม เราจะรอดกลับมาหรือเปล่า ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะเข้าเขาวงกต แล้วมันข้างในจะเป็นยังไง ไปดูกัน
ไม่รู้ทำไมเรามีสาม
ไปแล้ว
ไม่รู้ทำไมเรามีสาม
เอ้าอ๋อทางนี้
เฮ้ย แม่ครับ
เอ้าที่ไหนแล้ว
แม่เรามีสามคน
กูมึนหัวแล้วนะเจอกระจก
เอาขึ้นไปเขาวงกตใหม่
ทางไหนต่อ พวกเราหลง เอาพี่อ้อนนะ
เดี๋ยวนี่ดูรอทางนี้ให้อ๋อทางนี้ตามนี่หว่าใช่
ว้าว สุดยอดมาก
สุดยอดมาก
น้องก็หันมาเร็ว
ออกมานะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ถ้ามันไม่มีไฟน่าจะยาก โอ้ออกมาแล้ว
เอ้ยนี่มันเป็นปลาหมึก
อุโมงค์เรืองแสงครับ
ว่าหนูจะไปคาเฟ่
ก็จะพาน้องกลับไปนอนไม่ใช่
อะไรอ่ะ
นึกว่าไอ้นี่
อ๋อไฟ
นะทางนี้ว่า
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นอุโมงค์เฉย
นี่ไงเรืองแสง
นี่เรืองแสง
ว้าวเรืองแสงนี่ไง
ชอบเลย มันจะเห่าไหม
ไป
อามเรื่องด้วย
เออ
ไปไหน
มาพ่อโอ้มาพ่อโอ้พ่อโอ้ เออพ่อไม่มาเข้าไปหรอกอุ้มออกเดินออก
ตัวขาวครับ
จริง
ที่หาเลย โผล่มาดงเลย
มันอะแปะใครไม่รู้อะ
เหมือนแอป ต้องมาแบบตอนนั้นหมอกลงด้วยดิ เมื่อไงเราเดินไปได้
และตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้ ก็เป็นอ้น Vlog One Day with me นะครับ วันนี้เราได้ไปทัวร์เขาค้อมาก็อย่างแรกก็คือ ไปกังหันลมแล้วก็ไปขี่ ATV นะครับ แล้วก็ ไปพาน้องอาร์มไปดูไดโนเสาร์ ใช่แล้วก็ไป ชมวิวต่างๆ บนเขาค้อนะครับ น่าจะจบแค่นี้แหละครับ สิ้นสุดหนึ่งวันเป็นที่เรียบร้อย บ๊ายบาย